สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินทุกคนค่ะ ทักทายกันในรอบแรกเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มาดูกันครัวยายเจยเจยนะคะ แม่เจยเจย สวัสดีคุณแม่เจยเจย
อย่า
วันนี้ทำอะไรกินคะ
ว่าจะปล่นปลาค่ะฉันได้สดไหม
เอาอะไรสดเหรอ
เพิ่งขึ้น
<laughs> จะละเอียดปลา ละเอียดปลาให้กินนะคะ ตอนแรงๆละเอียดปลากับ กับผัก นะคะ ป่นปลากับผัก แล้วก็ตำมะละกอด้วย
เคลียร์จะก่อน หรือว่าเคลียร์หน้านี้ จะเสียบนี่แหละ ลม เอามือแงวหลุด นี่ไง แม่บอกว่า แม่มาคงก็เอาลงถังขยะนี่ลูก ว่าจะได้เก็บขยะอยู่
ตอนนี้ค้างน้ำ ค้างหม้อกำลังจะต้มปลานะครับพี่น้องค่ะ ต้มปลากินอร่อยอร่อย ชมบรรยากาศครับ ตอนนี้เขาปล่อยลูกๆเขาไปพักนะครับพี่น้องค่ะ อาบน้ำอาบในมื้อแลงก็สิมาไล่ใหม่ว่าซั่น มาไล่ช่วงแลงใหม่นะคะ พาพี่น้องชมบรรยากาศ น้องบอลกะอ่า ซ้อมเพลงนะคะ เพลงที่ได้รับมอบหมายนะคะพี่น้องค่ะ เอา สวัสดีค่ะ สวัสดี ว่าจะเป็นเฮ็ดคือกันเนาะ
ฮะ
มันว่าเป็นเสี่ยวกันก็อยากเฮ็ดคือกันแท้ๆเนาะ
อะไรก็
นี่
ฮะ
เห็นเฮานี่
เอามือทางดิน <laughs> นี่
<laughs> เออนั่นล่ะ
ก็มือ
คือกันไงว่าคือกัน
มือครั้งหนึงมันถือโทรศัพท์
<laughs> บ่ได้ว่าดิบ่ได้ว่าดิมักเฮ็ดจั่งซี้คือกันนี่แหม
<laughs> ฟังเลย ฟังได้
ว่าจั่งใด ละชมบรรยากาศทั่วไปนี่ล่ะ
ขึ้นเลยให้ทีมงานปิดไฟ
เฮ็ด แม่น เบิ่งบรรยากาศก่อน
เอาพูดได้เลย
สิเปลี่ยนบรรยากาศเดะจักหน่อยนี่
เป็นเซอร์หรือเปล่า
แดนเซอร์ค่ะ จักหน่อยนี่
เนี่ย
แม่น มีเงินมีคำแล้ว
นี่เหรอ
ใช่ มีเงินมีคำแล้วเฮ็ดโดมแล้วบัด
หาเงิน
<laughs> ก่อนสิอั่น ก่อนสิบ่ได้เห็นรูป พาเบิ่งรูปซะก่อน ก่อนสิเบิ่งโดม <laughs> แม่น
ก็ซ้ำโดมแล้วได้ กันฝนได้อยู่
โอ๊ย กันฝนดีเดะ ได้ซ้อมญ้อนเพิ่นเดะ
อืม
คันปกตินี่ได้แล่นเข้าร่มแล้ว
ว่า
แยกย้ายแล้ว ฝนก็มาเป็นระยะระยะ ช่วงนี้มันหน้าฤดูฝนเนาะ
มันบ่แม่นฝนตกแดดนี่ฝนละอองฝนเบิดมื้อนี่ฝนรินแท้ละอองมาแต่ไสบุ
ฝนมัน ฝนมันเป็นละอองมันลงอยู่ตลอด มันเป็นเหมือนว่ามัน มันมีฝนตกอยู่ทางอื่น หรือว่ามันเป็นพายุ
แสดงว่าฝนตกอยู่ที่อยู่ที่ขั้วขั้วโลกฝั่งประเทศจีน มันก็เลยมีละอองฝนมาฮอดเราประเทศลาวถึงน้ำท่วม
ใช่ ว่ามัน มันลงจาก ลงจากพู้นแหม
ใช่
จีนแม่นบ่คะทางพู้น
มันก็มาจากนั้นแหละ
อันน้ำมัน มันเป็นน้ำป่าไหลหลาก เพราะว่ามัน หนูไปไอ้ ไอ้มื้อไปกลับบ้านมื้อนั้นไปแถวแถวลาวเนาะ
อืม อืม
มันจะมีตั้งแต่ขอนไม้แหม แสดงว่ามันต้อง น้ำต้องไหลมาจากภู
แม่น อันนี้ซ้อมแดนเซอร์มื้อนี้ มื้ออื่นเด้ศิลปศิลปินตลกเข้าพรุ่งนี้ใช่ไหม
เริ่มซ้อม เข้าหมด
อืม
น่าจะนะ หนูไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้วันที่หยัง
<laughs> วันนี้ก็วันที่เจ็ด
เอาพรุ่งนี้วันที่แปด
พรุ่งนี้วันที่แปด
อืมอืม
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
อืม
อ้าว หลายมื้ออยู่เดะ
หลายมื้อจั่งใดเหลืออีกสามสี่มื้อหนึ่งบ่หลายเดะล่ะ
พรุ่งนี้ก็แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อาทิตย์
สี่วัน สี่วันบ่หลายเด้สี่วันน่ะ
เออ หมายถึงว่าก็
พากันยามพากันไลฟ์สดก็พากันขายบัตรแหน่นั่นแหละ
ขายอยู่เดะล่ะค่ะ
นั่นแหละบอก
ไผล่ะไลฟ์บ่ขาย
พูดถึงน่ะนะเผื่อลางคนลืม
<laughs> ขายอยู่ค่ะ ขายอยู่ ขายอยู่
ขายบัตร
แชร์ทั้งขายทั้งแชร์นั่นแหละ
แชร์นั่นแหละ เป็นเพจหลักลงหยังก็แชร์แชร์แชร์ให้คนได้หาลางคน
เอาพ่อก็ฝากไป
เอฟ ซี หาลางคนเขาบ่ทันได้รู้จักรู้จักในส่วนบุคคลจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ
ส่วนบุคคลก็ยังไม่ค่อยรู้เลยบางทีอะ
นั่นแหละ ก็ต้อง
เขา
มันก็ได้
เขาบ่เป็นแหน่ก็มี
คะแนนของเจ้าของนำนั่นแหละ มันบ่ได้ไผดอกได้เจ้าของนี่แหละ ก่อนที่จะมาสู่องค์กรหลักเนี่ยต้นทางมันก็มารวมๆกันนั่น
ขาย ขายทุกไลฟ์อยู่แล้ว
ใช่
ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มขายแล้ว พี่น้องก็เจ็ดสิบกว่าท่านแล้วอยู่ในหั้น
อืม
ก็ถือว่าโอเคเนาะ
อี พี พิเศษที่สาม
ก็จั่งว่า หนูอยากให้เข้าก่อน อยากให้พี่น้องเข้าก่อนแม่นหยังบ่
เอ้า ถ้าเป็นไปได้พี่น้อง เข้าก่อนสักมื้อหนึ่งนี่สิ
คันมาเข้า แม่นค่ะ
นอนท่าเลยปูสาดท่าบัดนี้เป็นมื้อมื้อสิทำการแสดงทำการไลฟ์สดเนี่ยทางเทื่อบางคนโอ๊ยบ่ายสามจั่งซื้อก็ได้บัดนี้มันอ่าง
ค่ะ มัน มันดึงเร็วไม่ได้เดะ
ไม่ได้
เพราะว่ามันจะบล็อกโทรศัพท์ บล็อกเฟซ
บางคน
มันบล็อกเฟซ
อย่างพ่อนี่พวกเขาบ่เป็นเดะต้องให้เขาเฮ็ดให้ตลอด <laughs>
อ้าว เข้ากลุ่มไม่เป็นเหรอ
อืมบ่เป็น
อ้าวคือ
คนบ่เป็น
คือเก่งโซเชียลอยู่ คือสิเข้ากลุ่มบ่เป็น
โซเชียลได้ถ่ายไลฟ์สดกับถ่ายคลิปได้อยู่ <laughs> บ่ได้เก่ง
แน่ ไลฟ์สดกับถ่ายคลิปก็ได้อยู่ บัดยามเข้ากลุ่มบัดเข้าบ่เป็น
เออ เฮ็ดแล้ว
อืม
ต้องให้ลูกๆเฮ็ดให้
อืม
สิ
ไปไสล่ะลูกน้อง
อยู่ บ้านหลังใหม่แล้วก็สิได้ย้ายให้เขาตัวสิเอารถไปซ่อม
เขาย้ายมาเขาว่าเขาบ่ได้อยู่หั้นเวลาไลฟ์เขาบ่ได้นอนบ่ได้พักผ่อน
เออนั่นแหละประมาณนั้น แม่นแล้วผู้หนึ่งเฮ็ดงานผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งเขาเฮ็ดงาน
จังหวะ
มัน
มันคนละเวลาไง
เฮ็ดงานคนละเวลาไง
มันก็ถูกต้องนั่นแหละ
อืม ต้องเจ้าของก็
มันก็บ่มีผู้ใดผิดผู้ใดถูก
ไม่มีใครผิดใครถูกหรอก
ใช่
เพราะเขาไม่ได้พักผ่อนเขาก็เลยย้ายมาอยู่ที่ที่มันพักผ่อนได้
มันก็ จะอยู่รวมกันไม่ได้มันต้องแยก มันคนละแผนก
ใช่ค่ะ
อันนี้ปลั๊กไฟมีเสียบไฟไหมนี่คือบ่เสียบ
ไม่มี
บ่มีได้พอต่อให้
พี่นั่นน่ะไปแล้ว
ไป ไปใส่
พี่
คือทำไมเอา
ร้านพ่ออ้วนน่ะ ปลั๊กไฟยาวของแกไง
ไม่ก็เอาสีขาวมาอันหนึ่งเนาะ
ที่ลากมาสีขาวไม่เห็นไม่รู้ไปไหน
เออกูเก็บไว้
เขาไปเปิดนู่นหรือเปล่า
มันมีหลายเส้นอยู่
เหรอ ไม่หูไม่หูจักเนาะ
ว่าไม่ใหญ่นี่คือบ่ เอารถไป จอดอยู่ห้องเก่าอยู่
เราบ่ขี่ได้แล้วไอ้นี่
นี่เราไปหอดใส่แล้ว
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไหนเลย
โอ้ จังโมงเลยเอ้ยทุ่มหนึ่งเลยเป็น
เอาเขานัดกันเสริมสอง
สองทุ่ม
ซ้อมสองทุ่ม สองทุ่มฮอดหกทุ่มพู้นเดะมื้อนี้
อืม ตอนนี้มีผู้ใดไลฟ์สดอยู่
ไม่รู้หนูลงแล้วพ่อผู้ใหญ่บ้านป่ะ
อ๋อ
พ่อผู้ใหญ่ไลฟ์สดอยู่กับลูกสาว
ถ้าไม่มีก็ว่าจะไลฟ์สำนักงานสักหน่อยโอ้คนไลฟ์อยู่โอ้ยมันไม่ได้ไม่ได้
ก็ไลฟ์เลย
มัน
พ่อขึ้นนั่นแหละหนูก็เลยลง
มันซีส้นกันกับทั้งคุณ
ลงมาข้างล่างอะไรลงมาย้อนลงมามันข้างกับเล็บมือน้ำมือตรงนั้นเอออย่างลงมาย้อนลงมา เอาลงสุดเลยย้อนลงมาสุดเลย
อ๋อเราไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดกับลูกสาว
ทั้งเบิดหมดเลย
หึ
กินเข่ากัน
ใครบ้างอะ เอาตอนแรกอยู่กับลูกสาว อ๋อ เพิ่นว่าอยู่เพิ่นสิไปเขาไปพู้นเพิ่นมาออกมานี่แล้ว
ไปกี่ชั่วโมงแล้ว เอาเขาเบิ่งยังไงเจ้าหน้าที่คือบ่เห็น
นาทีน่ะเหรอพ่อ พ่อต้องออกจากคอมเมนต์ก่อน
ก็นี่ไงกี่นาทีแล้ว
สี่สิบแปดนาที
อ๋อนี่บ่
ไลฟ์เมื่อสี่สิบแปดนาทีที่แล้ว
สิลงก็ลงเด้อสิได้ขึ้น
แน่
แต่ก็เห็นสำนักงานจังหน่อย
เอาคนละพื้นที่ค่ะ บางเทื่อเพิ่นก็อยากเบิ่ง ในสำนักงาน ถ้าพ่อเป็นช่องหลักพ่อก็ได้ แต่พวกหนูช่องรองต้องหลีก
เข้าใจอยู่
แต่พ่อพวกพ่อน่ะได้กันอยู่แล้ว พวกหนูต้องทำคลิปเอา อืม น้ำมาใส่ล่ะค่ะ
ก็ผูนะ
เอ้า น้ำมาใส่นี่
ฝนตกเด้
นี่ไหม
แต่ฝนตกมันลงมาจากหลุมไง
อ๋อ ค่ะ